จ้าเรากำลังติดตั้ง Vios นะคะเร่งไฟฟ้านะคะ ใส่สองตัวหน้าเครื่องค่ะกับ P-SAVE นะคะ
อะไรเนี่ย
จะให้ดูไง
อ้าว อ้าวนี่ไง
นะคะตอนนี้สงกรานต์นะคะ วันนี้ลูกค้ามาติดนะคะ
นี่ไงนี่ไง
Vios เร่งไฟฟ้านะคะ ใส่สองตัวหน้าเครื่องค่ะนะคะ กับ P-SAVE นะคะ เราสวมเข้าไปแล้วนะคะ คลิปวิดีโอมีค่ะคุณลูกค้า นะคะ สนใจทักไปทางหาแอดมินได้เลย แอดมินก็จะส่งคลิปลิงก์วิดีโอให้นะคะ ใส่สองตัวค่ะ หัวท้ายของท่อยางนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปแล้ว เห็นไหมคะ หัวท้ายของท่อยางแค่นี้เอง ให้อากาศมันส่งต่อเหมือนไม้ผลัดอะค่ะ สองหนึ่งดันเข้าเครื่องนะคะ รถระบบไฟฟ้าจะได้ไม่รอรอบค่ะ เพราะมีปัญหาที่มันอืดตื้อเพราะมันรอรอบนะคะ อยากหายอืดหายตื้อทักมาได้เลย ซื้อไปใส่เองได้ค่ะคุณลูกค้า ช่วงนี้โควิดระบาด ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะแบบโป๊ะปะใครหรืออะไรยังไงหรือเบื่ออยู่บ้านก็ติดเองได้ครับ อุปกรณ์มันแค่สวมเข้าไปนะคะ ซื้อไปใส่เองได้นะคะ มีคลิปวิดีโอแทบจะทุกรถทุกรุ่นแล้วนะคะ คุณลูกค้าสวมเข้าไปตรงบ่าในนะคะ มีรหัสตอกอยู่ค่ะ ซื้อไปใส่เองได้นะคะ ถ้าใครบอกเออกักตัวอยู่หรือว่าเบื่อต้องไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยช่วงสงกรานต์ก็ซื้อไปใส่เองได้ค่ะ ตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ อยากหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นลดควันดำด้วย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ไม่รอรอบนะคะ ตีนต้นตีนปลายมาใส่ P-SAVE ได้เลยนะคะ ถ้าหาแอดมินทาง inbox ข้อความค่ะ แค่สวมนะคะคุณลูกค้าไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะคะ ไม่เกี่ยวกับระบบไฟ ถ้าติดอุปกรณ์ตัวอื่นมาใช้ร่วมควบคู่ได้นะคะ ท่อเลสท่อแปลงใส่ได้ค่ะ วัดท่อใส่ได้เลย รถยุโรปใส่ได้ค่ะ สนใจทักมาได้เลยค่ะ แจ้งรถรุ่นเข้าไปหาแอดมินทาง inbox ข้อความเพจนะคะ แจ้งรถรุ่นเข้าไป ติดรถดีเซลเบนซิน ดีเซลเบนซิน ระบบหัวฉีดค่ะ ตัวละหกร้อยบาทจำนวนตัวการใส่แตกต่างกัน ตอนนี้ให้ลูกค้าลองทดสอบนะคะ หลังติดนะคะ P-SAVE นะคะ คันนี้ Vios เร่งไฟฟ้าค่ะนะคะ แบบไม่แตะคันเร่งค่ะ ลูกค้าไปเกียร์ธรรมดาค่ะ ให้เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะคะ เดินหน้าไปแล้ว แบบไม่แตะคันเร่งดูว่ารถไหลเป็นยังไงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ manual ค่ะ Vios เร่งไฟฟ้านะคะ อ่า ตอนนี้ลูกค้าจะเข้าตัว R ค่ะ เข้าตัวถอยนะคะ และไม่ต้องแตะคันเร่งค่ะ ให้ดูการไหลนะคะ ดูความแตกต่างกันทันทีค่ะ หลังติด P-SAVE นะคะ ติดเสร็จลูกค้าจะไปต่างจังหวัดเลยนะคะ วันนี้มาสงกรานต์นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูฟังผลกันว่าไหลที่ขึ้นไหม ยังไม่ต้องเบรกนะพี่ ปล่อยเขาไหลมาเลย ไม่ต้องเบรกนะคะ อ่า ปล่อยให้เขาไหลนะคะ ไหมถอยนุ่มๆเลยไม่ต้องเมื่อยนะคะ โอเค พี่ถอยไปสุดล้นนั่นเลย เดี๋ยวจะลอยขึ้นเนินลงเนินดูค่ะ แบบไม่แตะคันเร่ง นะคะ ที่บ้านเป็นเนินหมด เดี๋ยวให้ลองขึ้นเนินลงเนินไม่แตะคันเร่งค่ะ ลูกค้าซื้อไปใส่เองแล้วลอง test เองได้เลยนะคะ การที่รถเราแตะไม่แตะรถไหลเองเนี่ย มันช่วยเราประหยัดน้ำมันค่ะ อ่า เดินหน้ามา พี่เดี๋ยวพี่ลองถอยเข้าบ้านผมเนี่ยนะลองเข้าดูเข้าดูถอยนะคะ ไม่ต้องแตะคันเร่งนะถอยลงอ่ะเดินหน้าก่อนจะได้รู้ว่าขึ้นเนินลงเนินแล้วเป็นยังไงไม่แตะคันเร่งเลยนะคะ อ่าเอาแบบไม่แตะคันเร่งค่ะที่บ้านเป็นเนินอยู่แล้วนะคะ ว่างจะถอยมาเลย ซื้อไปเทสเองได้เลยค่ะนะคะ ถ้ารถเราไหลเองได้ทั้งออโต้ทั้งธรรมดานะคะแต่เหยียบรถยังไงก็พุ่งค่ะ มันไม่รอรอบแล้วนะคะ อ่าเนี่ยไม่แตะคันเร่งเลยนะคะให้รถไหลเองค่ะที่บ้านเป็นเนิน ขึ้นเนินลงเนินนะคะ ได้จะได้ อ่า เดินหน้าขึ้นเลยแตะนิดเดียว แตะนิดเดียว แตะช่วยนิดเดียวหักซ้ายเลยค่ะขึ้นได้เลย โอเค อ่าขึ้นได้เลย ช่วงนี้ไม่ได้ไปลองวิ่งกับลูกค้าค่ะเพราะว่าช่วงช่วงโควิดระบาดอยู่นะคะ ก็ให้ลูกค้าลองเทสถนนทางตรงนะคะ พี่ได้แตะคันเร่งไหม ได้แตะคันเร่งไหม
นิดหนึ่งครับ
ตอนขึ้นบ้านเมื่อกี้แตะทีเดียวใช่ไหมแต่ตอนถอยนี่ไม่ได้แตะเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ให้ผมลองเทสนี่ยังไม่ได้แตะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ลองแตะนะ แตะลองเพิ่มประมาณอ่าอ่าเดี๋ยวลองเหยียบใช้เหมือนตอนที่พี่เคยใช้อ่ะนะลองแตะดูแล้วเดี๋ยวถอยกลับมาหาปุ่มใหม่นะ อ่าโอเคค่ะลองได้เลย นี่ค่ะอันนี้ลองแบบแตะคันเร่งแล้วนะคะ เบรกจะดีขึ้นด้วยคุณลูกค้าแต่บางๆก็เบรกแล้วนะคะ
ก็เพื่อนๆเขามาหลายหลายคนแล้วมาที่บ้านเนี่ย
อ่าเนี่ยค่ะอันนี้คือให้ลูกค้าลองแตะคันเร่งแล้วนะคะดูการพุ่งนะคะในช่วงที่แตะคันเร่งดูการพุ่งการทะยานว่ามีการดึงการหน่วงไหมนะคะ
เรา จบบ้านสมเด็จ
เกียร์ธรรมดาค่ะอ่านี่ดูการถอย
เรียนเลย
อ่าทีนี้ถอยแล้วพอกดปุ๊บเนี่ยไหลปื๊ดเลยแหละ Fortuner เกียร์ธรรมดาก็ไหลปื๊ดค่ะไหลจนตกใจ
เขาจบการเงินนะทำบัญชีนะ แต่มาทำงานเกี่ยวกับรถยนต์ ไปอยู่โตโยต้าแผนกรับรถเข้า
อ่า <laughs>
แล้วก็ช่างในอู่ที่เขาก็
ปู๊ดเลยไหมพอเข้าเกียร์ถอยนี่ตกใจเลย ต้องรีบเบรกเลยว่าตกใจมันพุ่งนะพี่นะอ่ะทีเนี้ย
นุ่มด้วยครับ
ใช่นุ่มขึ้นที่ผมบอกเลยไหมคะว่าทีเนี้ยต่อไปพี่ไม่ต้องแตะคันเร่งเยอะเลยแตะปล่อยแตะปล่อยรถพุ่งเองนะคะอ่ะพี่ลองแตะแล้วปล่อยลองลองดูมันไหลเองอ่ะลองอัดดู
ครับ
แตะปล่อยแตะปล่อยเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะลองอัดดูอึด อ่า เห็นไหมคะไปเลย
สองทุ่มมีเจ้าของรถจะมา
อ่าไปตามเท้ากดเลยเห็นไหมคะ พุ่งจริงๆนะคะซื้อไปเทสเองเลยนะคะ
กลับเวลาด้วย ผมลูกชายลาออก
ถอยก็ปู๊ดเลยค่ะพอลองกดถอยนะปู๊ดเลย
นี่ ลูกคนโตเรียนอาชีวะนะ
ปู๊ดจนตกใจ <laughs> ปู๊ดจนตกใจต้องรีบเบรกแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเบรกจะดีขึ้นด้วยกระชับขึ้นด้วย
ของของของเธอที่จบแล้วลูกคนโตไม่มีเลย ยังยังไม่ว่างทำ
อ่ามาแล้ว แปลกและมหัศจรรย์ ดีจริงพุ่งจริงไหมพี่
ครับ
พุ่งเลย
คือถ้ายิ่งยิ่งแบบว่าถ้าไม่ได้เหยียบคลัตช์อยู่นี่แบบ
อ่านะ มันมีกำลัง
พุ่ง
เหมือนที่ปุ๋มบอกตอนนี้พี่ใช้ หนึ่งจุดห้า Vios ใช่ไหม แต่ตอนนี้พี่ได้เป็นอัลติส หนึ่งจุดแปด แล้ว
ครับ
มันพุ่งแล้วอะโอเคค่ะพี่ใช้ดีฝ่ายแนะนำต่อนะคะ
<laughs> ได้ครับ
P-SAVE จ้า